สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะก้าวเข้าสู่ปี 2556 ทางรายการยังคงมีเรื่องราวดีๆของคนต้นแบบที่อุทิศตนในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อสังคมและเพื่อสร้างกำลังใจในการก้าวข้ามผ่านวิกฤตในชีวิตค่ะ คนต้นแบบท่านแรกก็คือคุณธนรัตน์ธารากรหรือครูพงษ์จากมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กค่ะซึ่งเขานั้นได้อุทิศตนและอุทิศเวลาในการช่วยเหลือเด็กเร่ร่อนด้อยโอกาสในสังคมให้กลับเข้าสู่ระบบในสังคมได้ค่ะ ครูพงษ์เป็นเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กที่ใช้ชีวิตประจำวันด้วยการเดินทางมายังสถานีรถไฟหัวลำโพงเกือบทุกวันใน1สัปดาห์พร้อมกับเป้คู่กาย1ใบเพื่อสร้างความคุ้นเคยกับเด็กเร่ร่อนที่อาศัยอยู่ตามมุมต่างๆบริเวณสถานที่แห่งนี้โดยไม่เคยเหน็ดเหนื่อยหรือคิดที่จะเปลี่ยนอาชีพเพราะหวังที่จะให้เด็กเร่ร่อนมีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่สร้างปัญหาให้กับสังคม
นิธิเลยครับ
เราได้บทเรียนเราได้คำสอนต่างๆที่ซึมซับทำให้เรามีวิธีคิดที่จะทำเพื่อสังคมเหมือนอย่างที่เราได้รับมา
ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ค่ะและจากที่ครูพงษ์ได้ลงพื้นที่ไปตามจุดต่างๆเพื่อที่จะไปดูช่วยเหลือเด็กเล่ร่อนเนี่ย
อ่า
ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงไหมคะว่าการช่วยเหลือเด็กมันมีความยากเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเกิดจากปัจจัยอะไรบ้างอย่างเช่นที่หัวลำโพงแห่งนี้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนเนี่ย
ค่ะ
ก็คือชีวิตเด็กเร่ร่อนเนี่ยคือเร่ร่อนโดยว่าสภาพปัญหาครอบครัวแตกแยกแล้วก็ อพยพมาอยู่ในเมืองหลวงก็คือหนีพ่อหนีแม่มาเลยครับการโดยสารก็คือมาทางรถไฟเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
สะดวกแล้วก็หลบซ่อนได้ง่ายถ้าเกิดมารถทัวร์เนี่ยขึ้นยังไงต้องเสียตังค์อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
พอมาปุ๊บมาหัวลำโพงเนี่ย การเจอคนที่ไม่รู้จักเนี่ยเด็กกลุ่มเนี่ยไม่ไว้ใจแล้วก็เป็นอะไรที่ชักจูงได้ยากมากนะฮะถ้าเกิดเขามาเจอเราก่อนแล้วเขาคุ้นกับเราสนิทกับเราเราสามารถช่วยเขาได้ไวขึ้นก็คือไปอยู่บ้านเปิดของเราบ้านอุปถัมภ์เด็กหรือบ้านสร้างสรรค์เด็กในขณะนั้นนะฮะ
เขาไม่ไว้ใจ ค่ะ อืม แสดงว่าเด็กเร่ร่อนเนี่ยส่วนใหญ่ที่เจอที่หัวลำโพงคือนั่งรถไฟมาจากจังหวัดต่างๆ
ถูกต้องครับผม
เพื่อที่จะหนีออกจากบ้านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ครับผม อ่าฮะใช่แล้วก็อย่างว่าหัวลำโพงเนี่ยในขณะนั่งรถไฟเนี่ยมันมีของกินตลอด
อืม ค่ะ
เช่นไก่ย่างเอยที่คนเขากินเหลือแล้วก็วางไว้ข้างเบาะอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าสตังค์ที่ผู้โดยสารเขาทำตกแล้วเขาจะเปิดเบาะยกเบาะออกเนี้ยสตังค์ก็จะตกแล้วเวลานั่งแล้วมันเหรียญมันไหลออกบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเขาจะรู้ว่ามาอยู่ตรงไหนแล้วเขาอยู่รอดอ่ะ
ค่ะ หล่นบ้างเป็นเหรียญค่ะ อ๋อ แล้วมีไหมคะที่แบบเกาะรถไฟไปเรื่อยๆ
อ๋อมีครับเขาก็ไปเที่ยว
ไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยไปเมืองหลวงใหญ่ๆไปเชียงใหม่ไปชลบุรีอย่างเงี้ยครับผมไป
ค่ะ
ขอนแก่นอุดรอะไรเงี้ยบางทีเขาความสนุกของเขาไงเขาก็ไปของเขาเรื่อยๆค่ำไหนนอนนั่นเขาไม่สนใจใครอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่ถามว่า ปัจจุบันเนี่ยปัญหามันซับซ้อนมากกว่านั้นมันไม่ใช่ปัญหาครอบครัวอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
มันปัญหาทางโรงเรียนปัญหาเพื่อนปัญหา พ่อแม่ปัญหายาเสพติดอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วปัญหาครอบครัวเราลูกเรียกปัญหาครอบครัวลูกระเบิดอย่างเงี้ยพ่อไปทางแม่ไปทางเด็กอยู่กับใครอยู่กับตากับยายอย่างเงี้ยพอมาแล้วก็ใช้ชีวิตแล้วเด็กก็อาจจะมีการค้าประเวณีอย่างเงี้ยทั้งชายและหญิงอย่างเงี้ยปัญหาโรคติดต่อ อย่างเงี้ยมันก็ระบาดเพิ่มมากขึ้นในขณะเนี้ย
จากครอบครัวที่แตกแยกนำมาสู่ปัญหาสังคมที่มันตามมา
ใช่ ครับผมใช่ครับแต่ก่อนปัญหามันไม่รุนแรงขนาดนี้ไงเด็กปัญหาแต่ก่อนเด็กสารระเหยอย่างเดียวแต่ปัจจุบันมีทั้งยาบ้ามีทั้งดมกาวมีทั้งบุหรี่มีทั้งค้าประเวณีอย่างเงี้ยคือใช้ชีวิตเสี่ยงตลอดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แม้กระทั่งเสี่ยงติดโรคเสี่ยงอะไรต่างๆเขาก็ยอมเพื่อแลกกับความสะดวกสบายของเขา
อือฮึ
แต่เด็กกลุ่มนี้เขาไม่ได้คิดไงเพราะว่าอนาคตเขาจะเป็นยังไง
ในส่วนของครูพงษ์เองเนี่ยในเมื่อการทำงานก็ค่อนข้างที่จะ ต้องอดทน
ครับ
ยากลำบากทำไมครูพงษ์ยังเลือกที่จะทำตรงนี้อยู่ นอกจากเรื่องของที่เรารู้สึกผูกพันแล้วก็อยากทดแทนบุญคุณแล้วมันมีอะไรที่มากกว่านั้นไหมคะ
ก็ คือแต่ก่อนเราเห็นว่าเราอยู่อ่ะครูหยุยต้องบอกว่าครูหยุยครับสมัยก่อนแกดูแลเรา แล้วเราแกตัดเล็บให้กับเราแล้วเราอยู่บ้านหลังนั้นน่ะแกก็ถามว่าขาดเหลืออะไรเราก็บอกอยากได้ตู้เสื้อผ้าแกก็ให้ก็สั่งคนมาทำให้ตู้เสื้อผ้าให้
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าการให้ของครูหยุยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรแล้วมันรู้สึกเป็นการให้ที่บริสุทธิ์
อืม ค่ะ
เป็นการให้ที่โหทุกคนรู้สึกแล้วภูมิใจอ่ะพอเห็นแกแล้วภูมิใจอะไรเงี้ยเราก็เลยว่า มันเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอ่ะถามว่า
เออ
ครอบครัวเราก็โอเคก็คืองานก็คืออาชีพรับจ้างปกติทั่วไปเราก็
ทุกสิ่งทุกอย่าง
อยู่กินก็ปกติไม่ได้เวอร์ไม่ได้หรูหราอะไรชีวิตเราก็มาตรฐานของเราไม่ได้ก้าวกระโดดไปเป็นเศรษฐีนั่งเบนซ์นั่งอะไรเราก็ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นไงครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าเราทำงานตรงนี้มันสบายใจครับถึงบอกว่ามันสบายใจแล้วมันรู้ว่าเราให้เด็กคนหนึ่งแล้วเราช่วยคนหนึ่งเขากลับไปสู่ใช้ชีวิตอย่างปกติและอยู่กับครอบครัวได้หรืออยู่ที่บูที่ทางเด็กได้เนี่ยเรารู้สึกนั่นแหละคือสิ่งที่เรารู้สึกเราภูมิใจที่สุดแล้วเราเหมือนเราได้ช่วยคนที่อยู่ในจะจมน้ำอ่ะต้องบอกว่าจะจมน้ำอ่ะพยุงขึ้นมาแล้วไปอยู่บ้านของเราเรารู้สึกดีใจแล้ว
อืม ค่ะ อืม อือฮึ ทุกวันนี้ครูพงษ์แห่งมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กยังพร้อมที่จะช่วยเหลือเด็กเร่ร่อนในทุกสถานที่ทุกจังหวัดที่ได้รับแจ้งหรือพบเห็นด้วยตัวเองเพราะมีความสุขและภูมิใจกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กเหล่านี้ให้เป็นคนดีของสังคม คนต้นแบบที่ไม่เคยนำความพิการของร่างกายเป็นอุปสรรคในชีวิตและการทำงานด้านสื่อสารมวลชนมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยและติดตามการทำงานของเขาในต่างแดนกับคุณกฤษณะละไลในชื่อตอนล้อชีวิตแล่นโลกค่ะ ช่วงนั้นเนี่ยภาวะอารมณ์หรือความรู้สึกของเรา มันย่ำแย่อะไรขนาดไหน
ก็อย่างที่พี่บอกอะ
ว่ามีอะไรที่ทำให้เราแบบ
มันไม่ขนาดนี้ไงเราก็คิดว่าเราไม่ต้องเรา อะไรงั้นน่ะอย่างนั้นน่ะมันก็ทำให้ด้านดีเหมือนกันนะ คือเหมือนคนเป็นมะเร็งอะถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราจะอาจจะโอ้รู้อะไรเงี้ยพอรู้อ๋อห่อเหี่ยวอะไรเงี้ย
อันนี้เราไม่สนนะเรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นมันจะดี
ใช่ ก็เลยคิดแต่ว่าวันนี้เราก็ทำงานทำหน้าที่ที่เรามีอยู่ หรือที่คนก็คาดหวังเนี่ยให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้หรือปฏิบัติได้ นะฮะส่วนสุขภาพร่างกายเนี่ยก็อย่างที่บอก ถ้าไม่แย่ไปกว่านี้เราก็ถือว่าดีแล้ว แล้วถ้าชีวิตนี้จะเดินไม่ได้นั่งแบบนี้ตลอดชีวิตเราก็โอเค นะก็ดีอย่างเราก็ได้มาใช้ชีวิตกับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก ตกระกำลำบากจะเป็นคนยากจน โดยเฉพาะผู้พิการ หรือแม้แต่สมัยนี้เนี่ย ผู้สูงอายุ เพราะว่าแนวโน้มประชากรโลกและประเทศไทยเนี่ยคนสูงอายุจะมากขึ้นมากขึ้น พูดง่ายๆคือคนตายยากขึ้นอ่ะเมื่อก่อนอายุขัย60ต่อมา70ตอนนี้80เรื่องธรรมดา อนาคตก็90 100 120เนี่ยจะมีเห็นโดยทั่วไปเลยและทั่วโลกด้วยแต่นี่แหละพออายุเยอะขึ้นเนี่ยร่างกาย สุขภาพมันก็เสื่อมทรุดไปตามกาลเวลาตามสังขารดังนั้นเนี่ยจะเห็นคนนั่งวีลแชร์เยอะขึ้น แล้วก็จะได้เป็นปากเป็นเสียง ในเรื่องการที่มาวันนี้ก็มาเพื่อสำรวจ Universal Design อารยสถาปัตย์ด้วยไงทางลาดสำหรับวีลแชร์ห้องน้ำที่จอดรถอักษรเบรลอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า มันก็เป็นความสุขดีแล้วมองในแง่ หนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นเขาอาจจะกำหนดให้เรามาเป็นแบบนี้นะจะได้มาทำเรื่องพวกนี้มันก็ดีเหมือนกันสนุกดี
พี่กิตนะ แล้วเราจะมีคำพูดอะไรที่อาจจะบอกกับสำหรับคนบางคนที่อาจจะเป็นคนพิการที่วันนี้อาจจะรู้สึกสิ้นหวังหรือแม้แต่คนที่ดีๆนี่แหละค่ะแต่อาจจะแบบเจอปัญหาอะไรที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วคิดไม่ตกแก้ไม่ได้ผ่านพ้นมันไปไม่ได้
ผมว่าชีวิตทุกชีวิต ทั้งคนพิการและไม่พิการหรือพิการชั่วคราวหรือพวกคนป่วยคนอะไรเนี่ยทุกคนก็มีทั้งความสุขและความเศร้ามีทั้งสมหวังและผิดหวัง และแน่นอนแล้วฮะมีทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวแต่ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าตัวเองตกต่ำย่ำแย่ จะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ จะเพราะปัญหาสุขภาพจะเพราะปัญหาการเรียน ปัญหาการทำงานหรือโดนผู้หญิงหักอกหรือโดนผู้ชายหักอกอะไรเงี้ยมันก็เป็นปัญหานานาจิตตังในโลกใบนี้มันมีอย่างเงี้ยเป็นธรรมดานะฮะ แต่ทุกครั้งที่เรารู้สึกเราตกต่ำย่ำแย่เนี่ย ให้เราตั้งสติให้เราสูดหายใจลึกๆให้คิดเสมอว่า ชีวิตมันคงไม่ตกต่ำย่ำแย่อย่างนี้ตลอดต่อเนื่องไปหรอก คนทุกคนเนี่ยมันก็มีดีมีร้ายมีสุขมีทุกข์มีตกต่ำวันนี้ อนาคตจากนี้ไปมันก็ต้องขึ้นที่สูงมันก็ต้องรุ่งเรืองบ้างละเนี่ยฮะตกต่ำวันนี้เพื่อความรุ่งโรจน์ ในอนาคตข้างหน้าใช่ไหมใครที่ไม่เคยตกต่ำไม่เคยล้มเหลวไม่เคยย่ำแย่เนี่ยถือว่าชีวิตคุณแย่มากๆถือว่าชีวิตคุณเนี่ยหลอยถ้วยเลย คุณไปดูเนี่ยคนที่เขาประสบความสำเร็จคนที่เขายิ่งใหญ่ทุกประเทศในโลกนี้เลยนะ ทุกวงการด้วยไปดูเถอะเขาต้องผ่านความตกระกำลำบาก
ผ่านร้อนผ่านหนาว
ผ่านชีวิตที่มัน ผ่านร้อนผ่านหนาว
ร้อนผ่านหนาว
ผ่านชีวิตที่มันบอกโอ้โหทำไมมันบัดซบขนาดนี้วะ เนี่ยยังไม่ต้องอื่นไกลมาดูเนี่ยมหาเศรษฐีวอชิงตันดีซีเมื่อคืนไปกระทบไหล่คนดังเยอะนะโอ้ยไปคุยแล้วเนี่ยเขาบอกคุณรู้ไหมเมื่อก่อนผมเนี่ย
กว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้
เกือบจะกระโดดแม่น้ำอะไรเนี่ยโพโทแมกตาย
ค่ะ
แต่ผมหักห้ามใจผมตั้งสติผมสูดหายใจ ผมต้องสู้ผมเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยผมต้องเอาดีให้ได้ผมต้องเอาชนะความยากลำบากความล้มเหลวคำสบประมาท โอ้นี่มีหลายคนนะเกิดต่อสู้นะฟันฝ่าและเป็นมหาเศรษฐีเป็นคนที่มีชื่อเสียงทุกวงการทั่วโลกเนี่ย
ทุกคน
อดีตเขาถูกสบประมาท
ผ่าน ค่ะ
อดีตเขาถูกคนเบิร์นหน้าหนีไม่อยากคบอดีตเขา มีความล้มเหลว เขาอยู่ที่ความย่ำแย่ของชีวิตแต่เขาด้วยความที่เขาอดทนไม่ท้อแท้ท้อถอยด้วยความมานะด้วยความเอาชนะชีวิตและความทุกข์ยากนานาประการทำให้เขามีวันนี้หรืออนาคตเขามีวันนั้นเพราะนี่ชีวิตคือการต่อสู้ชีวิตคือการไม่ย่อท้อชีวิตคือนี่ความหวังและกำลังใจชีวิตคือการเดินหน้าต่อไป
ในช่วงหน้าค่ะเรายังมีเรื่องราวของคนต้นแบบซึ่งแม้ว่าเขาจะมีร่างกายที่พิการแต่ก็สามารถสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับคนไทยในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว
ป๊อบคิดว่าเราทุกคนต่างก็รักโลกของเรา
และเราก็อยากมีส่วนร่วมทำอะไรดีๆให้กับโลกใบนี้
ผมว่าพวกเราทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิด
แค่เพียงเริ่มคิด
และลงมือทำ
พวกเราเลือกขับพรีอุสเพราะช่วยลดการปล่อยมลพิษเทียบเท่ากับต้นไม้100ต้น
และลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ
แค่เราทุกคนขับพรีอุสในวันนี้
โลกเราจะน่าอยู่ขึ้นอีกสักเพียงไหนพวกเราเริ่มแล้ว
พวกเราเริ่มแล้วและคุณล่ะ
แล้วคุณล่ะ
ความทรงจำในวัยเด็กของผม คือการได้วิ่งไปท่ามกลางท้องทุ่ง รอยยิ้มและน้ำใจของผู้คนโอบอุ้มไว้ด้วยความรักสืบทอดจากบรรพบุรุษจนนำมาสู่เมล็ดข้าวที่โน้มรวงจากหยาดเหงื่อและความมุ่งมั่นบวกมาตรฐานการผลิตระดับโลกจนเป็นข้าวหอมกรุ่นบนจานที่เรียกความทรงจำผมกลับคืนมาได้ทุกครั้งทุกเมล็ดคัดด้วยความตั้งใจเพื่อข้าวไทยที่ดีที่สุดในโลกข้าวตราฉัตร
คนต้นแบบอีกท่านหนึ่งที่สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศและต่างยกย่องในความวิริยะอุตสาหะของเธอนั่นคือสายสุนีจานะนักกีฬาพาราลิมปิกเกมที่สามารถคว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาวีลแชร์ฟันดาบซึ่งเราใช้ชื่อตอนว่า รางวัลนักสู้วีลแชร์ค่ะ
กว่าเธอจะเดินถึงจุดนี้ต่อสู้มาแล้วนานเท่าไหร่ และทุกๆครั้งที่ผ่านพ้นก็เพราะอดทนใช่หรือไม่ ว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจดูไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ถึงจะสุดทาง
รายการคนต้นแบบสัปดาห์นี้เรายังมีเรื่องราวของสายสุนีจานะหรือแววนักกีฬาเหรียญทองพาราลิมปิกเกมครั้งที่ 14 ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษจากการแข่งขันกีฬาวีลแชร์ฟันดาบ เส้นทางแห่งความสำเร็จของสายสุนีไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะความยากจนของครอบครัวทำให้เธอต้องทำงานหนักจนกระทั่งอุบัติเหตุจากการถูกรถชนเมื่อ 21 ปีมาแล้วสายสุนีกลายเป็นคนพิการซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทุกข์มากที่สุดในชีวิตจนคิดฆ่าตัวตายเพื่อหนีปัญหา เห็นคุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่า ในช่วงเวลาที่คุณแม่มีความเป็นห่วงมากที่สุดตอนนั้นก็คือตอนที่คุณแววเนี่ยประสบอุบัติเหตุ ซึ่งเดิมเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะไปไหนมาไหนปกติเหมือนคนทั่วๆไปเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ใช่ คือนั้นหนูอายุ17อะค่ะเป็นวัยกำลังวัยที่จะต้องดูแลครอบครัวด้วยนะคะด้วยภาวะครอบครัวของพวกเราอะตอนนั้นถือว่ายากจน
ค่ะ ค่ะ อืม
หาเช้ากินค่ำแล้วหนูก็ไม่ได้เรียนหนังสือให้จบทั่วไปหนูจบแค่ป.6 หนูก็
ค่ะ
ต้องออกจากโรงเรียนแล้วก็ไปเรียนกศน.นะคะแล้วหนูก็จบมาหนูก็ไปทำงานนิคมอุตสาหกรรมที่จังหวัดลำพูน
ค่ะ ค่ะ
หนูก็ได้มีโอกาสได้ทำงานประมาณปีเกือบ2 ปีอะค่ะ
อืม
แต่ด้วยความที่เราต้อง เหมือนอาจจะชะตาชีวิตเหมือนว่าเวรกรรมหรือเปล่าหรือว่าอะไรไม่รู้ตรงนั้นจังหวะชีวิตหนูก็ประสบอุบัติเหตุถูกรถชน
อืมอืม
หนูก็เดินไม่ได้
ค่ะ
หลังจากนั้นชีวิตครอบครัวหนูแย่ของสุดๆของสุดๆเลยอะค่ะเนื่องจากว่าเราไม่เหลืออะไรเลยเราจะต้องเป็นหนี้แม่ต้องลาออกจากงานไม่ได้ทำงานต้องมาเฝ้าหนูประมาณปีหนึ่ง
ค่ะ อืม
เราต้องกลับไปอยู่บ้านแล้วครอบครัวของหนูก็ไม่มีอะไรพ่อกับแม่ก็ต้องมีปัญหากันในที่สุดเขาก็ต้องแยกทางกัน
ค่ะ อือหือจากเหตุการณ์วันนั้นที่เริ่มต้นมาจากเหตุการณ์
ใช่ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ที่เรา
ในครั้งนั้น
ต้องพิการมันอาจจะครอบครัวอาจจะสมบูรณ์แต่ด้วยอาจจะเป็นชะตาชีวิตหรือเปล่า
ค่ะ ชะตาชีวิตที่มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยน
ที่ จุดเปลี่ยนของหนูอะไรอย่างเงี้ย
อือหือเห็นคุณแม่บอกว่าคุณแม่เองก็เพิ่งทราบในตอนหลังว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ คุณแววเองเนี่ยก็เคยคิดที่จะฆ่าตัวตาย
ค่ะ คือมันไม่ไหวอะค่ะตอนนั้นมันยอมรับว่าแค่ฝึกตัวเองนั่งแล้วใส่เสื้อผ้าก็ไม่ไหวอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเห็นสภาพ คุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมแล้ว ด้วยความที่เรารู้ว่า คือแค่เขาจะกินข้าวแต่ละมื้อเขาต้องกินข้าวกับเราในโรงพยาบาลเราก็รู้แล้วอะค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเรา ไม่เหลือเราไม่มีเขาอาจจะเลี้ยงน้องได้แล้วก็ชีวิตเขาอาจจะ ไม่ต้องลำบากต่อไปอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ตัดสินใจตรงนั้นแต่มันก็ไม่สำเร็จ
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่มีปัญญา
อืม
มันขนาดความพิการหนักมากจะตายยังตายไม่ได้เลยพี่ในเวลานั้นตอนที่เราพิการนะคะหนักมากคือ
อืม อืม
ด้วยที่เราเป็นหนักจริงๆหลังแล้วก็หักหมดเลยกระแทก เละหมดแล้วก็ต้องผ่ากระดูกสะโพกไปต่อกระดูกหลัง
อืม
2 เดือนเกือบ3 เดือนนะคะนั่งไม่ได้เลยนอนอย่างเดียว
อืมกำลังใจที่ได้กลับมานี่เกิดจากอะไรคะอะไรคือกำลังใจ
น่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่และน้องสาวค่ะเพราะว่าตอนนั้นพวกเราไม่เหลืออะไรจริงๆค่ะ
ค่ะ อืม
เหมือนแม่อดด้วยซ้ำอะค่ะแล้วเขาก็อยู่ได้แล้วแม่ก็บอกว่าคือแม่สามารถที่จะเลี้ยงเราได้เนื่องจากว่าเขาเลี้ยงเรามา17
ค่ะ
ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้หนูมีความรู้สึกว่าหนูต้องอยู่เพื่อเขาหนูต้องเหมือนดูแลตัวเองคือฝึกตัวเองให้ได้ฝึกให้ตัวเองนั่งให้ได้แล้วฝึกให้ตัวเองใส่เสื้อผ้าให้ได้ฝึกทุกอย่างที่สามารถดูแลตัวเองได้ในเวลานั้นนะคะหนูก็พยายาม
ค่ะ อืม
สุดๆเพื่อเขาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อพวกเราในครอบครัว
อืมจนกระทั่งสามารถที่จะดูแลตัวเองได้จริงๆไม่ต้อง ให้ใครมารู้สึกว่าเราไปทำให้เขาลำบากอะไรประมาณนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อือฮึ
มันเป็นสิ่งที่สุดค่ะคือครอบครัวหนูว่าพื้นฐานตั้งแต่เด็กอะพวกเราจะรักกันมากเพราะหนูจะรักคุณพ่อคุณแม่และน้องมากเสียสละตั้งแต่ตัวเองอยากเรียนหนังสือยังไม่ได้เรียนต้องไม่ได้เรียนต่อเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แต่ใครจะเชื่อคะว่าคุณแววจะมีวันนี้
หนูก็ยังไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันนะคะว่าหนูจะมีวันนี้ตอนแรกหนูคิดว่า
อืม ค่ะ
หนูพอพิการหนูก็มีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่หนูจะตายสักที
ค่ะ
คือแบบเมื่อไหร่จะแก่เมื่อไหร่จะเป็นอะไรตายเงี้ยคิดอย่างนั้นอย่างเดียวเพราะว่า
คือไม่อยากมีชีวิตจริง
ใช่ค่ะมันอยู่ไปมันเหมือน มันทำอะไรไม่ได้ค่ะคือคิดว่า ก็เราทำอะไรไม่ได้จริงๆอะค่ะอยู่บ้านก็อยู่เฉยๆนั่งๆนอนๆอะไรอย่างเงี้ยมันไร้ค่าค่ะตอนนั้นเวลานั้น
กับอีกหนึ่งเรื่องราวการทำดีในการช่วยเหลือประชาชนบนท้องถนนในช่วงที่การจราจรติดขัดค่ะในการทำหน้าที่ของดาบตำรวจมานะจอกโคกสูงตำรวจในโครงการพระราชดำริที่ทำหน้าที่เป็นเสมือนดั่งหมอข้างถนนช่วยเหลือประชาชนแม้แต่หญิงตั้งครรภ์ที่ใกล้คลอดค่ะเราใช้ชื่อตอนว่าจราจรเดลิเวอรี่ค่ะ
เก่งมากเลยเก่งมากเลย
เสียงร้องของทารกน้อยที่ลืมตาดูโลกได้อย่างปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งปฏิบัติการเร่งด่วนของตำรวจจราจรตามโครงการพระราชดำริเพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรโดยตั้งแต่เริ่มโครงการจนถึงปัจจุบันตำรวจจราจรได้ทำคลอดหญิงตั้งครรภ์ที่คลอดฉุกเฉินมาแล้วถึง108 คนในจำนวนนี้มีดาบตำรวจมานะจอกโคกสูงผู้บังคับหมู่งานปฏิบัติการจราจรตามโครงการพระราชดำริอายุ 45 ปีมีสถิติทำคลอดมากที่สุดในโลกถึง 48 คนตั้งแต่ระยะเวลาที่เริ่มโครงการในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2540 จนถึงปัจจุบันช่วยทำคลอดให้เด็กที่ลืมตาดูโลกนั้นมีความปลอดภัยความรู้สึกจริงๆลึกๆเลยเนี่ยที่เราได้เห็นเด็กเกิดมาได้อย่างปลอดภัย
ครับ
ความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
เป็น รู้สึกปลื้มรู้สึกปิติครับก็คือเราพอช่วยแล้วยินเสียงเด็กร้องเนี่ย โล่งทุกคนครับแล้วก็คล้ายๆกับว่ามันเป็น
ค่ะ
พวกเราช่วยแล้วเขาปลอดภัยเนี่ยก็คือทุกคนรู้สึกโล่ง นะครับแล้วก็
ค่ะ
คล้ายๆเราได้ทำบุญด้วยแล้วมันเป็นกำไรชีวิตแล้วเราก็ ครับนี่ก็คือความสุขของพวกเราที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ
อันนี้ต้องขอชื่นชมใน การทุ่มเทและอุทิศตนจริงๆสำหรับตำรวจจราจรตามโครงการพระราชดำรินะคะ
ครับ
ความรู้สึกที่เราได้เห็นคนเด็กคนหนึ่งเนี่ยเกิดมาลืมตาดูโลกเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่
บรรยายไม่ถูกครับเพราะว่า
บรรยายไม่ถูก
ก่อนที่เขาจะออกมาเนี่ยสิ่งแรก ที่เขาออกมาปุ๊บนะครับ พอได้ยินเสียงคนเด็กร้องเท่านั้นแหละ มันไม่รู้มันเกิดความ ผมไม่ทราบว่าจะอธิบายไงคือมันปิติ หัวใจเรา
อืม
มันเต้นแต่มันเหมือนกับซาบซึ้ง
มันมีความสุข
ใช่ครับมันมีความสุขผมเพิ่งโอ้โห เด็กที่เกิดมาคนที่เกิดมาคนขนาดเราไม่ใช่พ่อแม่เขานะครับยังปลื้มปิติขนาดนี้อย่างน้อยๆเราที่ไปช่วยก็คือโอ๊ยเด็กรอดแล้วล่ะครับเด็กรอดแล้วอย่างนี้ร้องเด็กต้องรอดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ความซาบซึ้งมันเกิดขึ้นตรงนี้ครับแบบโอ้โหสุดๆเลยทุกครั้งที่เราไปทำปุ๊บไอ้สิ่งเนี้ยเราอยากให้เกิดขึ้นมากๆเลยก็คือได้ยินเสียงเด็กร้อง
อืม ค่ะ
พอเราไปช่วยปุ๊บแต่ถ้าเงียบนี่เราจะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเราทำผิดพลาดอะไรตรงไหนหรือเปล่าเราทำตามที่อาจารย์สอนมาหรือเปล่ามันก็จะเกิดความกังวลแต่เมื่อไหร่ที่เราช่วยปุ๊บเข้าไปช่วยเด็กแวะขึ้นมาดิโอ้โห
เกิดอะไรขึ้นเด็กจะเป็นอะไรหรือเปล่า อือหือ อืม โอ้หัวใจพองโตเลย
ใจหัวใจแบบไม่มันซาบซึ้งก็มัน นี่ชีวิตเหรอชีวิตเหรอโอ้มัน
อืมมาพร้อมกับเสียงของความดีใจของคนรอบๆข้างด้วย
ใช่ครับใช่โอ้คนข้างคนรอบข้างก็เอาแล้วครับตบมือเฮ้กันมั้นก็จะเป็นลักษณะนี้เสมอเสมอครับ
เฮ เรื่องราวดีๆของคนต้นแบบในวันนี้ถือเป็นความสุขและความสำเร็จในสิ่งที่เป็นค่ะ และยังได้ช่วยเหลือสังคมด้วยความภาคภูมิใจซึ่งถือเป็นตัวอย่างของคนต้นแบบในการเริ่มต้นสิ่งดีๆในปี 2556 กับหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ค่ะ รายการคนต้นแบบหมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันพชานิลังโสและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ